มากินบิงซูเอ้ยไม่ใช่ครับมากินตีน้อยครับผม
ลูกชิ้นอะไรอ่ะ
ตีน้อยสาขาลาดพร้าววังหิน60นะครับ
น่าจะปลาแม่
มาได้ครับผมเดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะ
นี่ปลาดอลลี่ นี่แมงกะพรุนเต้าหู้ชีส
สั่ง
ไหนหมูอ่ะเต้าหู้ปลาชีส
มาเดี๋ยวผมตีไข่ มาตีไข่เลยครับ
นี่หมู
โอเคละ
โอเคไหมปลาดอลลี่มา
ไม่รู้ใจสั่งครบหมดเลย
โอเค อันนี้น่าจะเป็นสามชั้น
สามชั้นจริงๆไม่มีหมูเลยมีแต่มัน
สามชั้นไง นี่แมงกะพรุน
หมูจะมาทำอะไรกระเด็น
ถามให้มันทำอย่างนี้แหละ
เป็นแมงกะพรุน
นี่ครับมากินกับแม่ครับมา อร่อยนะครับ
น้ำจิ้มอร่อยไหม
แบบนี้ตาชอบกินไหม
ฮะ
ตา
ตาก็ชอบตอนนี้ตาผมหายดีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ชอบ
ใส่หมูมีมากมายครับนี่
ตาชอบกินไหม
ใส่ผักไปแล้วครับ
ต้อง
น้ำโมเอาไหมบะหมี่อ่ะ
นี่ต้องใส่
เอาครับมาใส่เลยครับ
กุ้งมาวางตรงนี้แล้วจุ่มชีสป่ะนะโมเอาชีสมาจุ่มไหม
ตะเกียบ
เอาชีสดิเอาไปดิ
ไม่มีไม่ได้สั่ง
แล้วก็แกะนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาชีสเท่าไหร่สอง
สวยงามไหม สวยงามไหมสวยงามไหม
มาม่ามายังมาม่ามาแล้ว
แต่งเลย นี่เราก็สั่งใช่ไหมเลย ก็สั่งนะครับ
ลองสิ
เราใส่เห็ดเลย เดี๋ยวมาล่าครับ นี่ครับยังไม่เทไข่ครับ ตีน้อยนะครับสาขา2ครับ มีตรงลาดพร้าวก็มีครับลาดพร้าววังหิน ลาดอะไรตีน้อยที่เราไปกินปีที่แล้วอะครับปีนู่นอะก่อนเรียนออนไลน์ ลาดพร้าวอะไร
พหลโยธิน
พหลโยธินครับ FC
ให้น้ำโมเอาหมี่หยกอ่ะ
มียกต้องยกให้ผมครับผม SC
เทใส่ถ้วยเลย
ไข่เทเลยดิ
ยังไม่เดือดเลยนะแบบ
เดี๋ยว
จะดูใช่ไหม
รอให้เดือดกันนะครับเดี๋ยวรอเทไข่พร้อมกันเลยคลิป
ตีก่อนไหม
3 2 1เขาจะเทไข่แล้วนะครับ3 2 1นะครับ3 2 1 3 2 1 3 2 1ไข่แล้วครับนี่ครับสูตรนะครับทำให้ไข่เรานะครับเป็นก้อนๆนะครับดูนะครับนี่เทตรงเดียวกันนะครับนี่ราดไปเลยครับ
เทอยู่ตรงจุดเดียว
เทตรงจุดเดียวนะครับ
ห้ามไปยุ่งกับมัน
ห้ามไปยุ่งนะ
ไม่มี อะไรอ่ะ
รอไข่นะครับ
อ๋อเกี๊ยวมาล่าไม่มีโอเคเริ่ม
เริ่มคลิป 3 2 1นะครับนี่ครับเขาจะเทชีสลงไปในอะไรเล็กๆเลยถะ เล็กนะกะละมังเล็กๆนะ
ต้มชีส
ต้มชีสเขาเรียก ด้านในมันจะร้อนนะนี่
เออเราจะตุ๋นชีสกัน
ไปยืด
มันจะละลายใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็ละลายเป็นน้ำแล้วเราก็เอากุ้งมาจุ่ม
วันนี้คนไม่เยอะนะครับบอก
ไปดูที่บรรยากาศ
เอาเนื้อจิ้มได้ไหม
บรรยากาศดีนะครับ นี่ครับ อาหารน่าทานนะครับมาแล้วครับว่าสุกแล้วครับ ไข่สุกหรือยังตอนนี้สุกยัง
เฮ้ยยังใกล้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังละใกล้แล้ว
นะดึงเนื้อก่อน
นี่น้ำจิ้มของเขานะอร่อยมากเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอลองชิมหน่อย
ไม่เป็นไรไข่ก็ขออีกได้
ใช่มันบุฟเฟ่ต์กินเยอะๆเลยทีเนี้ย
เออไข่จะเอาผัก
โอ้ยอร่อย
ไป
อร่อยไหม
เออ
ตั้งกล้องสิ
แล้วดึงเนื้อแล้ว
วิธีการแกะกุ้งวิธีการลวกกุ้งต้องแกะก่อน ไข่เริ่มได้แล้วนะ กุ้งไม่อยากกินเยอะหรือว่า
เขาบอกว่าช่วงนี้อยากกิน
อาหารทะเล
มีพิษ
ไข่ได้แล้ว
ครับ
ยืดๆเลยโปะเขาให้
นี่
โปะเขาให้เลย
เคล็ดลับนะครับเดี๋ยวผมจะเอานะครับช้อน
หลังมากินไข่
ใช่
แพงเคล็ดลับยัง
เติมน้ำจิ้มเข้าไปครับ ช่องใหม่ช่องใหม่ไม่ใช่น้ำโมเมืองไทยครับ ช่องนี้อร่อยเลย ช่องใหม่มีคนติดตาม1คนครับเป็นฝรั่งครับขอบคุณมาติดตามผม
ร้อนฉี
กินอีกกินอีก ครับกินครับ ผมกินแต่ไข่ครับมาทีไรพวกอาหารเนื้ออะไรเนี่ยครับ อาจจะขอกินเส้นก่อนแล้วกันอ่ะ
ชีสเข้าไปแล้วลงไปแล้วอ่ะน้ำเข้าไปแล้ว
เกิดปัญหา
มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่
ครับชีสจมครับ
ตักหน่อย นี่นะ
คือยังไงครับตอนนี้ชีส
และเราจะไม่จมจะไม่ให้จม
เดี๋ยวจะเป็นชีสแล้วนะ เดี๋ยวเราก็กินต่อเรื่อยๆนะครับ
น้ำมันเดือด เดือดปุ๊บป้า เราบายตรงนี้เดือดมาก โอเค ลองท้องกันนะ
โอ้ย
ข้าวไหม
จ้ะ
ข้าวกระเทียม ข้าวปาก
อ๋อ
เอาข้าวหรือบะหมี่ครับ
เริ่มบะหมี่ไหม
มันช่างแตกต่างจากวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนาะ คนใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย ร้อนร้อนกันนะเตย
ร้อน จิ้มอร่อย ร้อนร้อน
รับประกันนะครับน้ำจิ้มอร่อย
รับประกันปะ ลืม MK ปะ
เอออร่อยกว่า MK อีก
อร่อย มันก็อร่อยเหมือนกันแหละครับผมชอบหมดแหละพวกที่เป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นี่ ทำไม
ครับ ไหน
ไม่เอากุ้งใส่ลงไปเลยครับทำไมต้องตากไว้ตรงนี้ด้วย
แบบ ก็อย่างนี้แล้วก็จิ้ม เดี๋ยวมันก็สุก มันสุกง่าย
กุ้งตกเรียบร้อย
อ้าว หายไปแล้ว
เห็นไหมล่ะ
นะครับเดี๋ยวผมจบคลิปนะผมขอกินนะครับ
เดี๋ยวเอาสั่งกุ้งมาอีก
นะขอคำหนึ่งครับ
นี่นะโม
ขอคำหนึ่งครับเอาชีสโอ้โห
ทำให้ดูทำให้ดู
ว้าว
เอ้ยผมขอกินด้วยนะคำหนึ่งนะ
ทำนี้เลย ยืด
ฮะนะเตยอิ่มเอามองกล้องหน่อยครับ
หายเอาป้อนนะเตย
คำโตๆครับผมนี่ ชีสมันละลายแล้วครับ
เพิ่มความอ้วน
เพิ่มความอ้วนแก้มนิ่มเลยครับ FC จิ้มกับน้ำจิ้มก็อร่อยครับ
ร้อนนะ ร้อนไหม
มานะป้อนนะนะครับ เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ